ครูครับส่งการบ้านครับ
ครับเฮ็ดครบเบิดเนาะ
ครับ
อืมครบเบิดจังใดข้อนี้คือบ่เฮ็ดสั่นจงไว้หยัง
ผมบ่ค่อยมั่นใจครับ
อืมบ่มั่นใจ
ครับ
เออมา เดี๋ยวครูสิบอก โจทย์นั่นเขาถามว่า ใครคือผู้นำครอบครัวกอไก่ พ่อ
ครับ
ขอไข่ แม่
ครับ
คอควาย ปู
ครับ
งองู ย่า
ครับ
แชมป์สิตอบข้อใด
คันให้ผมตอบผมก็สิตอบขอไข่แล้วครับ
อืมขอไข่นี่แม่เด้
ครับ
มั่นใจเหรอบอก
มั่นใจครับ
อืม เป็นหยังคือสิตอบขอไข่
เพราะว่าแม่เป็นผู้นำครับ
นำจังได
ยามพ่อไปกินเหล้าแม่ก็ไปนำครับ
เอื่อย
ยามพ่อไปกินเหล้าแม่ก็ไปนำครับ
เอื่อย
ยามพ่อไปตีไก่แม่ก็เป็นคนไปนำครับยามพ่อไปตีไก่แม่ก็เป็นคนไปนำครับ